ออกมาเล่าเหตุการณ์ที่ตนเองได้เจอโดยแอนนาวรินทร์เชื่อว่าเพื่อนอย่างแตงโมนิดายังคงรับรู้และตนเองสื่อสารได้โดยแอนนาเล่าว่าเมื่อแบมบี้แมวของแตงโมหายไปตอนบ่ายกว่าๆตนเองพยายามเดินหาแล้วประมาณห้าชั่วโมงไม่เจอเลยเดินไปบอกรูปแตงโมว่าไปตามแมวให้หน่อยสรุปสองนาทีเจอเลยส่วนในเรื่องที่ว่าคุณแม่ของแตงโมไปเก็บรูปลูกสาวออกจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้วซึ่งแอนนาเผยว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเสียใจและยังถามกลับว่าที่เอารูปไปวางและเอาดอกไม้ไปวางคือคอนเทนต์เหรอที่ผ่านมาคุยกับคุณแม่พนิดามาตลอดแม่ยังให้เอาเสื้อผ้าแตงโมไปขายอยู่เลยแต่ตนคิดว่าถ้าเอาไปขายตอนนี้ทัวร์ลงแน่เล่าอีกว่าไม่รู้เรื่องเก็บภาพโม แต่สามวันมานี้มีคนมาเรียกหน้าบ้านสามวันแล้วรอบแรกมีคนเรียกแอนนาแอนนารอบสองเสียงร้องไห้รอบสามมาเคาะประตูบ้านเป็นผู้หญิงที่ผ่านมาไม่เคยมีและเพิ่งรู้เนี่ยว่าเขาเก็บรูปโมไปแล้วจากท่าเรือเราเชื่อว่าโมอยู่บนสวรรค์โมคงทำใจยากกับเรื่องนี้ เพื่อนๆก็ฝันโมอามีนาก็ฝันเชื่อว่าโมยังรอความยุติธรรมอยู่แล้วที่ผ่านมาไม่เคยเอาเรื่องไม่สบายใจไปเล่าให้แตงโมฟังมีแต่ไปพูดที่รูปว่าฉันโอเคนะส่วนในเรื่องที่ว่าคุณแม่ของแตงโมไปเก็บรูปลูกสาวออกจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้วซึ่งแอนนาเผยว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเสียใจและยังถามกลับว่าที่เอารูปไปวางและเอาดอกไม้ไปวางคือคอนเทนต์เหรอที่ผ่านมาคุยกับคุณแม่พนิดามาตลอดแม่ยังให้เอาเสื้อผ้าแตงโมไปขายอยู่เลยแต่ตนคิดว่าถ้าเอาไปขายตอนนี้ทัวร์ลงแน่เล่าอีกว่าไม่รู้เรื่องเก็บภาพโม แต่สามวันมานี้มีคนมาเรียกหน้าบ้านสามวันแล้วรอบแรกมีคนเรียกแอนนาแอนนารอบสองเสียงร้องไห้รอบสามมาเคาะประตูบ้านเป็นผู้หญิงที่ผ่านมาไม่เคยมีและเพิ่งรู้เนี่ยว่าเขาเก็บรูปโมไปแล้วจากท่าเรือเราเชื่อว่าโมอยู่บนสวรรค์โมคงทำใจยากกับเรื่องนี้ เพื่อนๆก็ฝันโมอามีนาก็ฝันเชื่อว่าโมยังรอความยุติธรรมอยู่แล้วที่ผ่านมาไม่เคยเอาเรื่องไม่สบายใจไปเล่าให้แตงโมฟังมีแต่ไปพูดที่รูปว่าฉันโอเคนะ